มาท้ายป่าวันนี้เนาะ อืม ยิ่งเดินมันก็ยิ่งจะได้สว่างขึ้นเห็นบ่ มันสิได้ย่างง่ายขึ้นเห็นมัน โอ้ นี่ต้นหลักบ่ หลักเป้านี่ตรงนี้ มันจะได้ทุบมันเออนี่ว่าหลักมัน มันแหว่งไปจังไดเนาะที่ดินนี่ แหว่งไปยังไงวะเนี่ย กุ๊ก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 ว่าสัน นกอะไรเนาะ บ่ เอ๊บเอ๊บเออเออค่อยเวิร์ค่อยเวิร์โอ้ยจะหงายท้อง นึกว่าเจ้าของเป็นผู้ชนะสิบทิศบ่ ตีนถ้ำแม่มันหลด ตีนถ้ำต้นไม้แห้ง อืม ไปเอ้ยหักเข้าไปหักเข้าไปนี่แน่เห็นบ่ อืม จะมักย่องเถอะละอืม ถีบมันให้มุนลงไป นี่เห็นบ่เขาเอาตีนถีบมัน อืม ต้องเสียงดังๆไว้ มาท้ายป่าเดี๋ยวเขาเผื่อเขาจะล่าสัตว์แถวนี้เราไม่รู้ ใครล่าสัตว์ตรงนี้เนาะ โอ้ นกไอ้อย่างมันห้องกุ๊ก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 อยู่น่ะ เออตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาตีนไปถีบมันกัน พุ่นละเงื่อนพูนเขียวๆพุ่นน่ะ อืมเขาเอาป้ายหามล่าสัตว์มาใส่อยู่ตัวหม่องนี้ไหม แสดงว่า เขามีเรื่องกันหรือเปล่าว่าเจ้าของเก่าตรงไหน ก็บ่อยากฆ่าสัตว์โอ้ยข่อยก็อีหยัง เห็นบ่โอ้ป้ายห้ามล่าสัตว์เห็นบ่ล่ะ เออ แสดงว่าคนก็มาหาล่าสัตว์อยู่ที่ข่อยดีดีเด้นี่ ซุ่มนี่ บ่ได้ว่ามันดีแต่ล่าสัตว์ว่าอัน มาหาล่าสัตว์บ่อยนะ อืม ให้มันย่างง่ายนะเถอะเดิน เฮ็ดให้มันเปลี่ยน ให้มันได้ย่างนะเสือเถิน เขาเจ้าก็บ่เฮ็ดเนาะ ข่อยนี่เฮ็ดให้มัน เปลี่ยนโลดเด้อ อืม อืม อืมสิมาด่าข่อยอยู่บ่ล่ะ อืม อืม ให้มันย่างง่าย เออโอ้ยไม่ทางตาซะ ห้าแดก ไปเบิ่งฟาร์มงัวพุ่นน่ะบ่นะ โอ้ป้ายห้ามล่าสัตว์ตัวนี่ ห้ามล่าสัตว์ตัวดิ นี่อันนี้แสดงว่าหม้องนี้มันเป็นที่เขาอยู่นี่ ทางออกนี่เห็นบ่ ต้นไม้มันกำลังสิเกิดอีกแล้วเห็นบ่นี่ อืม มันกำลังสิเกิดขึ้นมาอีกแล้ว อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรไม้แห้งแล้วนะ ไม้แห้งแล้วก็ต้น มันสิเกิดอีก อืมมันสิบ่เห็น ฟืนหลายแท้ปะ เออ ห้อยข่อยทั้งนั้นล่ะมาหาตัดไว้แถวนี้ ปุ่นน่ะเบิ่งห่างเขาเขาล่าสัตว์แล้วพี่น้อง ตรงขามอันนั้นเห็นบ่ มองเห็นบ่ ฟ้าฟ้าน่ะ อืมมองข้างเขาเจ้ากัด ว่ามันมีไส้ปลายบ่โอ้ปุ่นน่ะ โอ้เขาเจ้าโน่นก็ข่อยตัวนี้ จังว่าแถวนี้ <coughs> มันไวไฟฮอดอยู่เด้บ่แม่นไวไฟเขาเอิ้นอีหยังนะไอ้ ห้าจี ห้าเจออีหยังน่ะนะ เขาก็บ่รู้จักแยกแยะบ่ออกอีหยังล่ะ อันที่แบบว่าเฮือนคนอยู่นี่เห็นบ่ล่ะ แบบไอ้ สัญญาณมันลางเที่ยก็ แต่ของเจ้าของบ่ฮอดเด้อมันไกล แต่เลาะนี่มันเป็นเฮือนคนแล้วมันมันเหมือนกับหลังบ้านคนน่ะนะ หลังบ้านมาบรรจบกันอีหยังประมาณนี้มั้ง อืม ต่อนี่ก็ได้ จังว่าเกิบบูดพังแล้วขอเอาตีนตำมันพี่น้องอืม เออ เออโอ้ บ่ไหว ตีนตำมันเกือบบูดมันก็พังตัว ข่อยสิเฮ็ดให้มันแปลนบ่ให้อันเขามาล่าสัตว์เขาก็บ่มาที่ข่อยดอกแต่ว่าเที่ยเขาลอยมา เที่ยเขาลอยยิงยิงผ่านมาหั้นนะพี่น้องยิงธนูผ่านมาจั่งซี้เนาะ กวางมันเยอะนะบ้านข่อย สงสารเขา ไม่อยากให้ใครมาทำลายเขา นี่เห็นไหม อือโอ้โอ้ ไม่ดีดตาจากของห้าทางมันเนี่ย โอ้ คลิปทำลายล้างตัว นี่ล้างต้องเอาอาวุธมานำใส่ตัวตีนนี่บ่ไหว นี่มันสิเป็นสิบ่เขาก็สิเหยียบมันลง นี่เห็นมั้ย นี่เห็นมั้ย ทำลายให้มันสว่างขึ้น อืม อืม พ่อใหญ่อันนั้นเราบ่มาเฮ็ดอยู่ โอ้ยจะสิไปเฮ็ดหยัง เราก็จะหาเห็ดข่อยได้เด้เนาะ พุ่นน่ะโอ้แปลนดีคักบาดนี่ แปลนเติบอยู่แต่ว่าหันบ่บ่ได้ มันก็เป็นต้นไม้เห็นเนาะเห็นเห็นบ่ล่ะนี่ แปลนเบิดเห็นบ่ล่ะนี่ เขาเอาตีนตำมัน <laughs> อืม จักว่าปักหลักหามันแนวได้ดอกอันหลักหนึ่งอยู่พูนอยู่ตีนพุ่นน่ะบัดนี้หลักหนึ่งมาอยู่นี่เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่า หม้องใดกันเนี่ยโอ้อันนี้มันก็สิหักแล้วตัวนี่ อืม โอ้ ป๊าดต้นไม้ยืนต้นตายเลอะเยอะคัก เยอะคักบ่ไหว พุ่นน่ะผักป่าก็มีไอ้ยอดเขียงนี่กำลังเกิดหลายหลายต้นเลย บ่ไหวสงสารจะเป็นหยังมันยังตายดินเสื่อมโทรมบ่ที่ดินแห้งนี่ มันไม่ดีได้ไงวะ ที่ดินเสื่อมโทรมป่ะ มันก็ไม่น่าจะโทรมนะขี้กวางขี้กวางเยอะอยู่ตรงนี้ อืม ถือกหวยเนี่ย สิได้หนี้เนี่ย <laughs> ปาดพุ่นน่ะเข้าเจ้า งัวเข้าเจ้าอยู่พุ่นน่ะ ลักถ่ายงัวเขาก่อน พุ่นตรงถนนน่ะ ต้นไม้สองต้นน่ะตรงถนนน่ะ ฉันต้องไปเดินตรงนั้นเดี๋ยวเขาหาว่าแอบถ่ายของเขา ฉันก็ไม่ไปไกลฉันอยู่ตรงที่ตัวเองนี่แหละ อืม มีหอดห่างยิ่งยิ่งสัตว์ยิ่งกวางละ เห็นบ่นั่น ตรงอัน ฟ้าฟ้าต้นนั่นเออ แย่งมาทางเฮียนข่อยซ้ำ พุ่นน่ะหมานั่งถ่ายอยู่พูนเห็นริบหรี่อยู่แต่ว่าเสียงมันข่อยได้ยินอยู่แต่มันเสียงดัง โอ้ข่อยก็ออกมาหาแมวข่อยเพื่อว่าข่อยเห็นหมากถ้ำนั่นนะพี่น้องข่อยก็เลยมีความหวัง ตายก็ได้เห็นศพนะอย่ามาเห็นหอบ่อยากเห็น อยากให้มาแบบมีชีวิตอยู่นั่นแหละรัก รักมันมาก ไอ้ทำนั่นรักมันมาก มันน่ารักแสนรู้เพื่อนฉันนะทำไอ้ทำ ทำไอ้ทำเหมียวเหมียว เหมียวเอ้ยเหมียว ทำเหมียวเอ้ยทำเหมียว ไปไหนเนาะ คิดถึงไอ้ทำจังเลยไปเดินป่าไม่มีแมวไปไหนเนาะ มีได้ถ่ายรูปเขาไว้เยอะอยู่สงสาร คิดถึงเห็นไหม เลี้ยงแล้วก็คิดถึงขนาดว่า บ่ได้นอนกอดบ่ได้นอนน้ำเฮาเฮายังคิดฮอดเห็นบ่ อืมเสื้อสีเด็กหน่อยอยู่ในเฮียนน่ะเนาะ แมวสันน่ะพวกนั้น แมว ปกติขานรับสันเลยเด้ ทางนี้ฮะ โอ้ยนั่งจักพักกันนั่งน้อยขอนกัน ต้องใส่เสียงน้ำนั่งจอดกอดอยู่นี่บ่ได้เด้เที่ยเขาเห็นว่ามันกว้าง เขาใส่เสียลายสัตว์ซ้ำ <laughs> ข่อยก็แปลก มือเข้าป่าขึ้นมาใส่เสียลายสัตว์เนี่ยใส่เสียลายเสือ เออ แม่เสือน้อยเบย แม่เสือสาวตัว อืม